สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดย Hattrick Hero นะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว ปิดตำนานแกเร็ธ เบล ยอดนักเตะปีกวานรแห่งทีมชาติเวลส์ ก่อนอื่นใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือ กดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับ เวลส์ กอล์ฟ และเรอัลมาดริด เรียงตามนี้ และมันคงเป็นอย่างนั้นตลอดไปครับ สำหรับแกเร็ธ เบล นับตั้งแต่การแสดงออกในวันนั้น เรายิ่งเห็นชัดเจนขึ้นครับว่า passion ของเขากับฟุตบอล ที่เหลืออยู่นั้น คือเส้นทางเกินเดินไปกับทีมชาติเวลส์เท่านั้น ที่เห็นได้ชัดเจนว่า วันเวลาในฐานะนักฟุตบอลของเขานั้น นับถอยหลังเข้าไปทุกทีแล้ว วันที่เบลจะประกาศแขวนสตั๊ด มันคงอีกไม่นานนัก ตัวรุกทีมชาติเวลส์ทำการตัดสินใจย้ายไปเล่นในทีมฟุตบอลในอเมริกา สุดท้ายแล้วมันคือการตัดสินใจเพื่อทีมชาติเวลส์ครับ ไม่มีเหตุผลอื่นเลย แน่นอนว่าเขาสามารถทำตัวชิลๆ ได้รับเงินจากต้นสังกัด แต่การรับใช้ทีมชาตินั้น ในการเล่นฟุตบอลโลก คือสิ่งที่เขาต้องการมากๆ สิ่งที่ต้องยอมรับครับ ก็คือตอนนี้แกเร็ธ เบล ไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีสุดอีกต่อไปแล้ว อย่างที่เรารู้กันครับว่าช่วงปีสุดท้ายของเขากับเรอัลมาดริดนั้น หรืออาจรวมถึงช่วงตลอดหลายปีหลังสุด เขาบาดเจ็บมากมายครับ เป็นนักเตะที่บาดเจ็บง่ายเหลือเกิน ถึงแม้ว่าอย่างในฤดูกาลก่อนหน้า เขาจะอยู่ในทีมชุดที่คว้าแชมป์ลาลิก้าและยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริด แต่ก็คงจะไม่มีใครจำได้ครับ เพราะเบลนั้นลงเล่นแค่เจ็ดเกมเท่านั้น รวมทุกรายการในยุคของคาร์โล อันเชล็อตติ และก็คงจะไม่ได้ถูกพูดถึงมากมายครับ ในฐานะตัวปัญหา แน่นอนว่ามันถูกเก็บเงียบไว้ส่วนหนึ่งก็เพราะความสัมพันธ์กับอันเชล็อตติที่ถือว่าเป็นไปค่อนข้างดี ต่างกันกับสถานการณ์ในยุคของซินเนดินซีดานลิบลับเลยครับ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนครับว่าเบลนั้นไม่ได้มี passion กับฟุตบอลในระดับสโมสรอีกต่อไปแล้ว ต่างกับกอล์ฟครับ ที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างมาก นั่นทำให้เขาเหมือนกับว่ารอรับเงินจากเรอัลมาดริดครับ แบบไม่ต้องทำอะไร ก่อนถึงเวลาออกไปใช้ชีวิตอย่างสบายๆ สิ่งเดียวครับที่ยังเชื่อมต่อเขากับฟุตบอลก็คือทีมชาติเวลส์ แน่นอนครับว่าเขาพร้อมทำทุกอย่างครับ เพื่อให้ทีมชาติไปได้อย่างยอดเยี่ยม เราเห็นมาเสมอครับว่าเบลโชว์ฟอร์มเทพอยู่เรื่อยๆ ต่างกับในระดับสโมสรโดยสิ้นเชิง กัปตันทีมชาติเวลส์ยืนยันชัดเจนครับว่าเขาจะฟิตพร้อมอย่างแน่นอนในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ในช่วงปลายปี หลังจากการลงเล่นของเขากับต้นสังกัดใหม่อย่าง Los Angeles เอฟ ซี เป็นไปตามแผนทุกอย่าง แผนที่ว่าครับคือแผนที่แกเร็ธ เบล จะสามารถลงเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ช่วงปลายปีได้แบบฟิตเต็มถังนั่นเองครับ เขาลงเล่นไปหลายต่อหลายเกมครับ และจะเห็นชัดเจนครับว่าพัฒนาการในการลงเล่นของเบลนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป เนื่องจากว่ามันเป็นการส่งลงเล่นแบบระมัดระวังครับ แฟนๆสามารถสังเกตเห็นได้ครับว่ามีจำนวนน้อยครับที่เบลนั้นจะเล่นเต็มเกม บางเกมก็เล่น หกสิบ นาทีบ้าง สามสิบ นาทีบ้าง เพื่อเรียกความฟิต ซึ่งในความจริงนั้นก็คงไม่แปลกครับ เพราะเบลนั้นก็พูดเองครับว่า เขาย้ายมาที่อเมริกาเพื่อรักษาความฟิต เพราะว่าเป้าหมายใหญ่ของเขาก็คือฟุตบอลโลก เบลเปิดเผยว่าเขามีแผนครับที่ แอล เอ กับสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้ โดยที่จะไม่ลงเล่นมากเกินไป ต่างจากนักเตะคนอื่นๆครับที่อยากลงเล่นจำนวนนัดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่โดยร่างกายในตอนนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าเบล อยากจะทำงานหนัก แต่คราวนี้ต้องทำงานอย่างฉลาดด้วย ฉลาดในที่นี้ครับก็คือการเร่งความฟิตตามลำดับขั้น เพื่อเตรียมพร้อมกับช่วงเวลาสำคัญที่สุดของฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ก็คือฟุตบอลโลกครับ เบลนั้นยังคงหวังจะเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาทีให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก่อนการแข่งขันที่กาตาร์ เขารู้ว่าตัวเขานั้นอาจจะทำงานหนักมากเกินไปไม่ได้ แต่ก็ต้องพยายามเรียกความฟิตครับ ก่อนที่ปลายปีจะมาถึง สิ่งสำคัญที่สุดครับก็คือใช้เวลาให้คุ้มค่าและหวังว่าสุดท้าย จะสามารถช่วยได้ทั้ง แอล เอฟ ซี และก็ทีมชาติเวลส์ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแกเร็ธ เบลคือตัวความหวังของทีมชาติเวลส์ นี่คือนักเตะดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของชาติ ซึ่งเขาต้องการลงเล่นอีกสี่นัดเท่านั้นครับ จะกลายเป็นนักเตะที่ติดทีมชาติมากที่สุดตลอดกาล ทุกอย่างมันส่งให้เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาล ในสีเสื้อทีมชาติเวลส์ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ ความมุ่งมั่นครับของเขานั้นมีให้ทีมเสมอ การเสียสละเกิดขึ้นจากฝั่งของเบลเองโดยไม่ต้องร้องขอ ทางด้านของเบลนั้น ทำเพื่อทุกคน ทำเพื่อทีมชาติ เพราะว่าเขาคือกัปตันของทีมชาติเวลส์ ที่พร้อมทำทุกอย่าง ในฟุตบอลโลกครั้งสำคัญ ในปี สองพันยี่สิบสอง ในสายตาของแกเร็ธ เบลนั้นในตอนนี้เขาพร้อมพาทีมชาติเวลส์ ลุยฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกครับในรอบ หกสิบสี่ ปี เขาทำทุกอย่างเพื่อทีมชาติแล้ว แม้ว่าสุดท้ายนั้นทีมชาติเวลส์ จะตกรอบแรกก็ตาม แต่ความตั้งใจทุกอย่างของเขาจบลงแต่เพียงเท่านี้ ไม่นานครับหลังจากจบฟุตบอลโลกแกเร็ธ เบลออกแถลงการประกาศแขวนสตั๊ด อำลาฟุตบอลครับจากทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ เขาบอกว่า ภายหลังจากการพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแล้วผมขอ retire จากฟุตบอลระดับสโมสรและทีมชาติทันที ผมรู้สึกโชคดีเหลือเกิน ที่ได้ทำตามความฝัน ในการเล่นกีฬาที่ผมรัก มันทำให้ผมมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต สำหรับผมแล้วจุดสูงสุดของช่วงเวลา สิบเจ็ด ฤดูกาล มันไม่มีอะไรมาทดแทนได้เลย ไม่สำคัญว่าต่อจากนี้ผมจะเป็นอย่างไร ในวัย สามสิบสาม ปีแกเร็ธ เบลจบอาชีพการค้าแข้งแต่เพียงเท่านี้ครับ ในฐานะหนึ่งในนักเตะที่คว้าแชมป์มากมายกับเรอัลมาดริด และหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติเวลส์ นี่แหละครับเรื่องราวของแกเร็ธ เบล คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ และแน่นอนครับ ใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือกดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ